สวัสดีครับ อยู่กับปรินชี้เป้าครับ วันนี้อยู่ในช่วงปรินแกะกล่องครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยทางขวามือของปรินนะอยู่ที่ราคา 159 บาท ในแพ็คนี้คือมี 10 แท่งก็ตกเฉลี่ย 15 บาท 90 สตางค์ใช่ไหม ส่วนข้างซ้ายมือของปรินเนี่ยก็คือปากกาสีนะครับ ซึ่งเป็นปากกาเคมีก็อยู่ที่ 259 บาท แต่ว่ามันจะเขียนลื่นแค่ไหนเนี่ย เดี๋ยววันนี้ปรินก็จะมาแกะกล่องเพื่อนๆดูก็ลองเขียนให้เพื่อนๆดูกันไปเลยดีกว่า งั้นไปเลย หลังจากที่แกะออกมานะครับ เราก็มาดูไซส์กันดีกว่าว่าขนาดของมันเนี่ยเป็นประมาณไหน อันนี้ก็เป็นปากกาลูกลื่นนะครับ แล้วก็ขนาดของมันเนี่ยประมาณฝ่ามือปินโดยประมาณนะ ก็ สะดวกแล้วก็ ใส่ในตรงกระเป๋าเสื้อตรงหน้าอกอย่างนี้ก็พอดีเลย เป๊ะ ทั้ง2อันก็ไซซิ่งเดียวกันเลยนะ พอดีเป๊ะ แต่ถ้าเกิดจะหาคู่เทียบที่เป็นปากกาที่ปินชอบอันนึงนะ นั่นก็คือปากกาของมูจิก็ใช้มานานพอสมควรแล้วช่วงนี้ก็ราคาถูกลงมากก็ใกล้เคียงกันเลยละกัน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยพอเรามาดูนะครับ ก็ถือว่าเขาคงทำการบ้านมาแล้วล่ะว่าปากกาที่มีขนาดที่พอเหมาะ ในการเขียนเนี่ยมันน่าจะเป็นไซส์ไหน จะเห็นได้ว่าของมูจิของ Xiaomi นี่คือเท่ากันเลยนะฮะ เป๊ะเลย เท่ากันเป๊ะเลยครับ ส่วนผิวสัมผัสนะครับของเจ้ามูจิกับตัว Xiaomi ที่เป็นปากกาสีเนี่ยก็ถือว่า ผิวสัมผัสใกล้เคียงกันมากๆ แต่ว่าของทางมูจิจะลื่นกว่า ในขณะที่ของ Xiaomi เนี่ยจะรู้สึก มันสากมากกว่านะ แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหานะครับ ส่วนขนาดของปากกาในการจับเนี่ยก็ พอดีมือ ค่อนข้างพอดีมือเลย อยู่ในไซส์ที่โอเคเลย ไม่ได้อ้วนไปไม่ได้ผอมไปใกล้เคียงครับ ใกล้เคียงกันทั้ง3แท่ง ถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยทั้ง3แท่งถ้าเปรียบเทียบของมูจิเนี่ยตัวของมูจิเนี่ย มีขนาดอ้วนกว่าด้วยซ้ำ ก็สำหรับคนที่ยังติดในการเขียนเนอะยังไม่ไปสู่แท็บเล็ตหรือ iPad อะไรเงี้ยก็อยู่กับพวกกลุ่มนี้แหละ สมัยเด็กๆเป็นจำได้เลยอ่ะใครมีเยอะๆนี่โหเท่มากเลยผมจดกันสนุกมากไฮไลท์ตรงนั้นไฮไลท์ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพในการเขียนดีกว่าว่า feeling มันเป็นยังไง เจ้าปากกา Xiaomi ตัวนี้นะครับก็เป็นลักษณะของการกดจากตัวกริปหนีบของเขานะครับไม่ได้เป็นแบบหมุนอย่างนี้นะ ตอนแรกปินก็หมุนปินก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมปากกาไม่ออกเอาจริงๆคือมันเป็นแบบกดลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทุกๆด้ามนะฮะเขาก็จะมีแว็กซ์ที่แบบเคลือบหัวลูกลื่นเอาไว้ อันนี้แกะใหม่ให้ดูเลยนะครับ แหมเขินแรงมือตัวเองจัง คือถ้าให้คะแนนจริงๆต้องบอกว่าปากกาปกติเนี่ยมันต้องใช้ไปสักพักหนึ่งอ่ะมันถึงจะรู้สึกว่ามันลื่นใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันลื่นตั้งแต่แบบเปิดมาแล้วเขียนเลยอ่ะ เขียนลื่นจริงๆนะ อันนี้ไม่ได้อวยเลย ลายมือไก่เขียนต้องขออภัยนะฮะ ก็สำหรับปินนะครับ แท่งละ 15 บาท 90 สตางค์ อันนี้เนี่ยดีกว่าคาดเยอะเลยอ่ะ เพราะว่าปากกาที่มันเป็นหมึกเจลเนี่ยส่วนใหญ่มันจะดูเยิ้มๆใช่ไหมครับ แล้วก็ส่วนใหญ่มันจะหัวค่อนข้างใหญ่ โอเคไหนเรามาลองดู เจ้าปากกาสีบ้างสิว่ามันจะเป็นยังไงนะ ขอเริ่มจากสีเขียวก่อนละกัน สีเขียวครับ เป็นยังไง โอ้เป็นอย่างนี้ฮะ มันเส้นมันบางมากเลย อ่ะ เริ่มเข้มขึ้นมาละ ก็ดูโอเคเนาะ เดี๋ยวเรามาลองดูสีอื่น อันนี้สี ฟ้าหรือน้ำเงิน อันนี้เป็นโทนน้ำเงินนั่นเองฮะ เรียกได้ว่าเส้นมันลื่น สามารถทำเส้น speed ได้แบบสบายๆ โอ้ ดูดีเลยล่ะ สีน้ำเงินนี่ไม่ติดเลยฮะ ความคมชัด สีม่วงล่ะ สีม่วงเนี่ยเป็นสีที่รู้สึกว่าเขียนลื่นกว่าสีอื่นอีกนะ จริงๆครับ ดูดีเลยฮะ ถือว่าลื่นแบบ สุดๆสำหรับสีม่วงนะ นี่คือสีส้ม สีส้มครับ โอ้ นี่ก็ลื่นมากเลย สำหรับเส้นที่ไม่มีทิศทางนี่ก็ถือว่าเขียนได้ดีทำได้ดี ถ้าเอามาจดสดใสดีครับ ไม่มีปัญหา สีเหลืองนี่ก็เป็นสีที่เราทำใจเอาไว้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นอย่างเนี้ย มันจะมองไม่เห็นแน่ๆเลยอะเห็นไหมเนี่ย มันจางมากเลยฮะ จางสุดๆ โอ้ จางสุดๆไปเลย จางมาก สีเหลืองนี่แพ้ทุกค่ายจริงๆนะฮะ ยังไม่เจอสีเหลืองที่ไหนที่มันสดๆ ได้มากกว่านี้ แล้วก็สีมันอ่อนมากจริงๆครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวเจ้าปากกาของ Xiaomi เป็นปากกาเจลทั้งหมึกดำแล้วก็หมึกสีนะครับ ใครที่สนใจก็เล็งๆเอาไว้อย่างเจ้าตัวนี้อย่างที่ปินบอกนะ ปากกาดำ10 แท่ง 159 บาท ส่วนเจ้า สีพวกนี้นะครับ 5 แท่ง 259 บาท ก็ลองไปดูกันว่าวันนี้ปากกาในคลังของเพื่อนๆเนี่ยมันหมดหรือยังนะ ถ้าใครอยากได้ไปเติมคลังใหม่ปินว่าปากกาดำนี้ก็ดี แต่ว่าข้อเสียของหมึกดำนั่นก็คือมันไม่เหมาะสำหรับการไปเซ็นเอกสารในทางธุรกรรมต่างๆนะครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe นะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ ไม่แน่ใจนะว่าคลิปต่อไปเป็นอาจจะเอาสินค้าของ Xiaomi มารีวิวอีกก็ได้ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ